วันนี้เรามา เช็ค คาปาซิเตอร์เครื่องซักผ้าsumsungรุ่น 2 ถังนะครับ รุ่นนี้จะมีคาปาซิเตอร์แยกกันนะครับ ระหว่างถังปั่นแห้งกับถังซักนะครับ สังเกตได้มันจะมี 2 ตัวนะครับเราก็มาถอดกันเลยนะครับ คือเมื่อ 2-3 วันนี้ผมสังเกตว่ามันมีเสียงคางก่อนทำงานนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นถังปั่นแห้งนะครับ คาปาตัวนี้นะครับ เราก็มาเช็คกันเลยนะครับ แล้วก็ปรับย่านไปที่นาโนฟารัด เลยนะครับ เรากด select ไป กดจนกว่าจะขึ้นคำว่านาโนฟารัดนะครับ เห็นไหมครับ เราก็เช็คได้เลยครับ อันนี้จะจับขั้วไหนก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นคาปาซิเตอร์ AC ครับ ดูค่าที่ได้นะครับ 5.867 นะครับ ก็คาดเคลื่อนนิดหน่อยแสดงว่ายังใช้ได้ดีอยู่นะครับ คาปาตัวนี้ ต่อไปเราก็มาเช็คคาปาถังซักนะครับ ตัวใหญ่จะค่าจะบอกว่า 18 นาโนฟารัดนะครับ เราก็สามารถเช็คได้เลย อันนี้เป็น AC เราจับขั้วไหนก็ได้นะครับ เราก็ปรับย่านไปที่เมื่อกี้ครับสักครู่นี้ ไปย่านที่นาโนฟารัด เราก็กด select ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึงย่านนาโนฟารัดนะครับ นะครับ ย่านนาโนฟารัดนะครับ พอได้ย่านแล้วปุ๊บเราก็ ทำการเช็คได้เลยครับ ค่าที่ได้ 15.64 นะครับ ก็ขาดไป 2.4 นะครับ ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ ก็ขาด แต่นิดหน่อย ไม่เป็นไรครับ ยังใช้ได้อยู่ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูจนจบและก็กดถูกใจให้ผมครับ